สนับสนุนโดย เดอะหมากตราด เริ่มต้นเช้าวันใหม่รับแสงแรกแดดอุ่นๆ พร้อมกับมื้อเช้าที่เดอะหมากตราด แบบเสิร์ฟร้อนๆให้ถึงหน้าห้องพักกันเลยทีเดียวค่ะ เขาก็จะมีเซตอาหารเช้าแบบจัดเต็ม หิ้วปิ่นโตสีหวานสีพาสเทลนะคะ เปิดมาก็จะพบกับเครื่องดื่มแล้วก็สลัดรวมถึงเบเกอรี่อร่อยๆด้วยนะคะ
กิจกรรมที่รองรับนักท่องเที่ยวที่จะ มานะคะก็จะมีถ้าภายในแล้วก็จะมีสระน้ำไว้บริการลูกค้าที่มาเข้าพักกับเรา มีทั้งกิจกรรมพายเรือคายัก paddle board แล้วก็สปาค่ะ ถ้าด้านนอกรีสอร์ทเนี่ยเราก็จะมีมีรถให้พานักท่องเที่ยวไปชมจุดต่างๆรอบเกาะค่ะเรามีพนักงานพาเที่ยวด้วย ด้านบริการด้านอาหารนะคะเรามีตั้งแต่มื้อเช้ามื้อกลางวันรวมไปถึงมื้อเย็นเลยค่ะมื้อเช้าเราก็จะมีเป็นเดอะมาร์คเซตนะคะเราสามารถเสิร์ฟในห้องพักได้ด้วยนะคะเราก็จะมีเซตเป็นปิ่นโตน่ารักน่ารักไปเสิร์ฟให้คุณลูกค้าที่เข้าพักกับเราถึงในห้องพักเลย
นอกจากมื้อเช้าแล้วมื้อเที่ยงก็อิ่มอร่อยกับอาหารหลากหลายเมนูไม่แพ้กันค่ะ เป็นเมนูแบบ à la carte นะคะ เชฟเขาก็จัดเซตแบบไทยๆมาแนะนำกันด้วย เริ่มที่จานนี้เลยค่ะ กุ้งห่มสบาย กุ้งราดซอสมะขาม ข้าวผัดกุ้งจานโตๆ ปลาราดพริก แล้วก็หมึกผัดผงกะหรี่ เดอะหมากทะเลเดือด ยำรวมมิตรทะเล และก็ไม่ลืมนะคะที่จะตบท้ายด้วยของหวานเบาๆ
ร้านอาหารของเราก็มีเป็นทั้งหมดสามร้านนะคะ ถ้าเน้นเป็นทานอาหารเราจะแนะนำเป็น All Day Chalet ค่ะก็มีอาหารตั้งแต่อาหารไทยอาหารนานาชาติค่ะแล้วก็ส่วน The Mark Bakery and Cafe ก็จะเน้นเป็นแนวเบเกอรี่เค้กของหวานค่ะส่วนห้องอาหารสุดท้ายก็จะเป็น Brink Bar ค่ะก็คือจะเน้นให้บริการด้านเครื่องดื่มค่ะมีทั้ง เครื่องดื่มน้ำผลไม้หรือระหว่างวันเป็นน้ำ อิตาเลียนโซดาเพื่อเพิ่มความสดชื่นระหว่างวันนะคะหรือตอนเย็นอยากจะ เป็นจิบค็อกเทลหรือม็อกเทลเราก็มีค่ะ
การพักผ่อนที่เดอะหมากตราดเน้นการพักผ่อนที่จัดไว้ให้อย่างครบครันภายในที่พักค่ะ ส่วนนักท่องเที่ยวที่ต้องการทำกิจกรรมเบาๆ เขาก็เตรียมไว้นะคะ ทั้งการออกไปปิกนิกตามจุดชมวิวต่างๆ แต่ว่าทริปนี้ค่ะ เราออกไปปิกนิกกันที่จุดชมวิวแหลมตุ๊กตากันค่ะ เป็นอีกเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบ นาที ปีนป่ายไปตามเส้นทางที่ค่อนข้างจะชันเล็กน้อยนะคะ และเมื่อถึงบนสุดของแหลมเนี่ย เราก็จะมีพื้นที่ให้ตั้งแคมป์ปิกนิกกันด้วย และที่นี่ค่ะเป็นจุดชมวิวมุมสูงที่สวยที่สุดอีกจุดหนึ่งของเกาะหมากเลยทีเดียวค่ะ จากนั้นค่ะลงมาถ่ายรูปเช็คอินกันที่ปลายแหลมตุ๊กตากันต่อนะคะ เป็นหาดเล็กๆที่มีแต่หินกลมๆสีชมพูอมน้ำตาล กับโขดหินรูปร่างแปลกตา ทางเดินตรงปลายแหลมจะค่อนข้างชันนิดหนึ่งนะคะ จะต้องปีนป่ายสักหน่อย ใครถนัดปีนนะคะ จะลอง adventure กันเล็กๆ ก็พอสนุกสนานกันค่ะ กิจกรรมอีกอย่างที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบนั่นก็คือการพายเรือคายักไปยังเกาะข้างๆ ทั้งเกาะขามและก็เกาะระยังค่ะ ในการท่องเที่ยวทะเลตราดที่แสนใสเรียบสงบ จนเราสามารถมองเห็นฝูงปลาแหวกว่ายไปมา มีแนวปะการังให้เราได้ดำน้ำตื้นแบบสน็อกเกิลที่เกาะรังค่ะ ความสุขเบาๆที่นักท่องเที่ยวจะได้รับกลับไป
ก็ถ้าเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสมาชิกของรายการ Focus Thailand นะคะ ทางเรายินดีให้ราคาห้องพิเศษที่ราคา สามพันห้าร้อย บาทเลยค่ะ เพียงติดต่อเข้ามาที่ เบอร์ติดต่อของรีสอร์ทด้านล่างเลยนะคะ ราคา สามพันห้าร้อย บาท แล้วก็ถ้าโชว์บัตรสมาชิกค่ะ เราทานอาหารกับเราไม่ว่าอาหารหรือเครื่องดื่มที่ไม่รวมแอลกอฮอล์เราจะเพิ่มส่วนลดให้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เกาะหมากเงียบสงบจนเหมือนสวรรค์แห่งทะเลอ่าวไทย ในขณะที่เกาะอื่นๆ ต่างพากันพัฒนาไปสู่เกาะแห่งการท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบ แต่ว่าที่นี่นะคะ ก็ยังคงรักษาความเป็นตัวเองไว้ได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ จนกลายเป็นพื้นที่ต้นแบบการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีที่เด็ดขนาดนี้ต้องหาเวลาไปนอนเล่นกันสักคืนสองคืนนะคะ ที่เดอะหมากตราดก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้ค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ ขอเชิญนักท่องเที่ยวที่ไม่เคยมาเกาะหมาก ลองมาสัมผัสความเป็นธรรมชาติบนเกาะหมาก หลีกหนีความวุ่นวายจากในตัวเมือง มาชาร์จพลังแล้วค่อยกลับไปลุยงานต่อ หรือใครที่ช่วงนี้ work from home สามารถ work from here ได้นะคะ ทางโรงแรมมี Wi-Fi บริการให้ลูกค้าที่มาใช้บริการในรีสอร์ทด้วยค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการ Focus Thailand แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ Focus Thailand รีวิว on Air ที่เที่ยวชิลชิมช็อปทั่วเมืองไทย คุณผู้ชมที่สนใจสมัครสมาชิก เอฟ ซี ที Member เพื่อจองที่พักกับโรงแรมรีสอร์ทที่ทางรายการนำเสนอไปแล้ว สามารถเข้าไปสมัครกันได้เลยที่ทาง ไอ ดี ไลน์ นะคะ แอท ไซน์ เอฟ ซี ที ที วี พร้อมชมรายการย้อนหลังได้ติดตามโปรโมชั่นดีๆได้ที่หน้าแฟนเพจ Facebook slash Focus Package และอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปที่คุณชื่นชอบด้วยนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ